ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
ข่าวต้นชั่วโมง 16 นาฬิกากับวิดีโดมวิภาวินค่ะนายกรัฐมนตรีปฏิเสธการเร่งรัด ที โอ อาร์ น้ำโดยยืนยันให้ความสำคัญนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ นายกรัฐมนตรีปฏิเสธการเร่งรัดเรื่อง ที โอ อาร์ น้ำพร้อมยืนยันรัฐบาลเปิดโอกาสให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศคุณจันทร์สถาพรคติสอนรายงานค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีปฏิเสธถึงการวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง ที โอ อาร์ แผนแก้ไขปัญหาน้ำว่าเป็นการเร่งรัดเกินไปและให้ความสำคัญกับนักลงทุนชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยเพราะรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเข้ามาดำเนินการย้ำไม่มีการรวบรัดแต่เป็นเรื่องที่ต้องเร่งทำและเมื่อเห็นแผนการก่อสร้างแล้วก็จะมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยส่วนความชัดเจนในการแจ้งเตือนประชาชนนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะสามารถแจ้งได้ว่าพื้นที่ไหนท่วมไม่ท่วมแต่คงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเป็นเรื่องของการพยากรณ์แต่เป็นการคาดการณ์แนวโน้มซึ่งต้องมีองค์ประกอบเข้ามาช่วยแต่สิ่งที่มองคือเรื่องงบประมาณเร่งด่วนเราจะนำไปจัดทำพนังกั้นน้ำและดูแลเรื่องเขื่อนและระบบป้องกันอย่างเต็มที่ทั้งนี้ในการดำเนินงานแผนการจัดการน้ำครบหนึ่งปีจะมีการชี้แจงต่อรัฐสภาอย่างไรก็ตามการบริหารจัดการน้ำได้มีการบูรณาการให้เป็นเอกภาพทั้งเรื่องพยากรณ์และการเตือนภัยคิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนจะมีการชี้แจงให้ประชาชนรับทราบทั้งหมดจากสถาพรอติศรรายงานค่ะ
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดวันเลือกตั้งซ่อมสสลำพูนเขตสองและมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปากคุณยศวัฒน์พงษ์ประภาสรายงานค่ะ
นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างลงสืบเนื่องจากนายสถาพรมณีรัตน์สสเขตสองจังหวัดลำพูนเสียชีวิตจึงจะมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนอกจากนี้ครม.เห็นชอบมาตรการป้องกันโรคมือเท้าปาก หก มาตรการอาทิการเร่งรัดมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมพร้อมกำชับแพทย์ในสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนที่อยู่ในพื้นที่พบโรคให้เฝ้าระวังและให้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนทั้งนี้จังหวัดใดที่พบผู้ป่วยมากกว่า สิบ รายต่อวันให้เปิดศูนย์ปฏิบัติการระดับจังหวัดหรือวอลลุ่มให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและขอความร่วมมือภาครัฐเอกชนเฝ้าระวังการแพร่ระบาดในพื้นที่ของตนเองโดยเน้นที่ศูนย์รับเด็กเล็กเป็นสำคัญยศวัฒน์พงษ์ประภาสรายงานครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเตรียมลงพื้นที่ติดตามการปรับเปลี่ยนกำลังพลทั้งสองฝ่ายบริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหารคุณพงษ์ระพีประพฤติดีรายงานค่ะ
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กผู้อำนวยการนโยบายและแผนกลาโหมชี้แจงกรณีการปรับกำลังพลออกจากพื้นที่บริเวณเขาพระวิหารโดยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้พลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปรับกำลังพลออกจากพื้นที่บริเวณนี้โดยจะมีการปรับตามมติของศาลโลกที่มีการสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยในส่วนของประเทศกัมพูชานั้นจะมีการปรับกำลังทหารออกจากพื้นที่จำนวน สี่ ร้อยแปดสิบห้า นายและในส่วนของไทยก็จะปรับกำลังเท่าๆกันโดยใช้กำลังตำรวจเข้าไปดูแลพื้นที่แทนกำลังของทหารทั้งนี้จะมีการรายงานไปยังศาลโลกตามขั้นตอนโดยสถานการณ์ที่บริเวณพื้นที่เขาพระวิหารเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและจะทันตามแผน ในระยะเวลาอันสั้นนี้พงษ์ฤทธิ์ประพฤติดีรายงาน